เพราะพี่น้องต้องเข้าใจนะว่าการยืนห่างในการละหมาดเนี่ย การยืนชิดเนี่ยเป็นวาญิบหรือเปล่าเอาถามพี่น้องก่อน เวลาละหมาดฟัรดูน่ะ ยืนชิดกันน่ะ ในหะดีษซอฮีฮ์ไม่รู้กี่บทที่นบีบอกว่าพวกท่านทั้งหลายทำไมไม่จัดแถวเหมือนกับที่มาลาอิกะฮ์จัดแถวเมื่อเข้าเฝ้าอัลเลาะห์ตะอาลา ซอฮาบะห์ถามว่ามาลาอิกะฮ์จัดแถวยังไงคือตอนละหมาดอ่ะให้จัดแถวเหมือนมาลาอิกะฮ์จัดแถว ซอฮาบะห์ถามว่าจัดแถวยังไงนบีบอกว่าจัดแถวให้เต็มก่อนแถวแรก เสร็จแล้วก็ตัดแถวให้ชิดกัน บางสายรายงานบอกว่าตาตุ่มชิดตาตุ่มไหลชิดไหล ทุกหะดีษเป็นอย่างนี้หมดเลยครับจัดแถวให้ตรงกัน จัดแถวให้ชิดกัน พวกท่านไม่กลัวหรือที่ว่าอัลลอฮ์นั้นจะให้หัวใจท่านนั้นแตกแยกกันเนื่องจากการจัดแถวไม่ตรงไม่ชิดกัน อุลามะกลุ่มหนึ่งจึงบอกว่าการจัดแถวเป็นวาญิบ ด้วยเหตุนี้อิหม่ามก่อนจะตักบีรนะอิหม่ามต้องทำอะไรครับจะนำละหมาดเนี่ย อิหม่ามทำอะไร ฮะ ซาวูใช่ไหมซาวูซุฟูฟะกุมอันนี้หน้าที่อิหม่ามนะไม่ใช่อิหม่ามมีกอมาเสร็จอัลลอฮ์วัดไม่ได้นะครับ หน้าที่อิหม่ามท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกครั้งก่อนจะนำละหมาดก่อนจะตักบีรนบีจะกลับมาดูแถว ครั้งหนึ่งนบีจะตักบีรอยู่แล้วนบีหยุดแล้วก็บอกว่าจัดแถวให้มันตรง มันมีช่องว่างนบีบอกบางครั้งว่าฉันเห็นระหว่างแถวพวกเจ้ามีชัยฏอนเท่ากับลูกแกะอยู่ แสดงว่ามีแถวนิดเดียวชัยฏอนมันแทรกช่องว่าง อุลามะจึงบอกว่าการจัดแถวเป็นวาญิบและอิหม่ามจะต้องทำด้วยอันนี้ทัศนะที่ซอฮีฮ์ ชัดเจน แต่เราก็ ไม่รู้ยังไงพยายามที่จะบอกว่าเอ้ยจัดแถวเป็นแค่ซุนนะ นี่มีไหม แล้วปัญหาที่มันจะตามมาก็คือที่ผ่านผ่านมาเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยการจัดแถวนะไม่ต้องโควิดครับปกติมันก็ห่างกันอยู่แล้วไปดูดิพี่น้องสายเก่าอ่ะ ผมไปละหมาดด้วยนะนี่เอามาเลยสัจดะมาถึง ปู แล้วก็ยืนในสัจดะ เราเนี่ยจะไปชิดไม่ได้แตะสัจดะฉัน ใช่ไม่ใช่นี่ความจริง อีกคนก็เอาสัจดะผ้าปูละหมาดมาก็ ปู แล้วปูเนี่ยไม่ได้ชิดกันปูห่างกัน อันนี้ก็ละหมาดสัจดะฉันอันนี้ก็ละหมาดสัจดะฉันนี่ก็ละหมาดสัจดะฉัน ก่อนโควิดมาเราก็ปล้ำสู้บอก บอกว่าอย่าละหมาดห่างกันแบบนี้ละหมาดมันจะมีปัญหาละหมาดมันจะใช้ไม่ได้เดี๋ยวละหมาดเสียหายทำกันแทบเป็นแทบตายตอนนี้แป๊บเดียวไม่รู้ใครโผล่มาบอกการจัดละหมาดชิดเป็นแค่ซุนนะ อัลลอฮฺอักบัรที่นบีสอนหะดีษซอฮีฮ์มาบอกจัดแถวให้ชิดกันนบีจัดแถวตลอดชีวิตนบีหันไปมองนบีไม่ยอมตักบีรเลย แถวต้องชิดกันแถวต้องตรงกัน แสดงว่าสำคัญไหม เชคอัลบานีจึงบอกว่าการจัดแถวนั้นเป็นวาญิบต้องชิดกันไม่ชิดกันละหมาดใช้ไม่ได้พี่น้อง เราก็เหนื่อย แต่พอโควิดมาปุ๊บเอาแล้ว ชิดไม่ชิดละหมาดใช้ได้แน่มันมาแบบนี้ไง เพราะบางทีเราไม่เข้าใจฟัตวาเราไม่เข้าใจบริบทเมืองไทยเราไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเลยกลายเป็นสนับสนุนส่งเสริมถามพี่น้องว่าหลังจากหมดโควิดไปมุสลิมเราจะละหมาดชิดกันได้ไหม อ้าวพี่น้องคลองยางตอบผมที่ต่อไปจะทำไง ชิดไม่ชิดก็ไม่เป็นไรได้หมด เออเสร็จไหม โควิดมาไปพร้อมกับแถวของเราด้วยเหตุนี้ในหะดีษซอฮีฮ์นบีบอกว่าอะไรนะครับ แท้จริงห่วงแห่งอิสลามนั้นมันจะถูกหลุดไปทีละห่วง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  ความเป็นอิสลามอ่ะวาญิบอันนี้หลุดไปวาญิบนี่หลุดไปเพราะแบบนี้ ไม่ให้ความสำคัญกับหลักการศาสนาบางทีอยากจะชนะอย่างเดียวบางทีไม่สนใจหลักการมันค่อยๆหลุดและนบีก็บอกถึงเรื่องการละหมาดด้วยมันก็จะหลุดไปเป็นเรื่องสุดท้ายเหมือนกัน ตอนนี้ละหมาดเริ่มมีปัญหาแล้วเออมันยังไงกันหลังจากนี้เราจะละหมาดกันยังไงพี่น้อง ปัญหาเกิดไหม ปัญหามันเกิด เพราะฉะนั้นอยากจะบอกพี่น้องว่าฟัตวาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย บางทีเนี่ย ประเทศเขาที่ฟัตวาออกมาด้วยความเคารพนะ อุลามะเขาฟัตวาเขามีเหตุและผลของเขา ด้วยเหตุนี้อุลามะจึงบอกเหมือนเหมือนกันถ้าไปเรียนวิชาอุซูลุลฟิกอะนะ เขาบอกเหมือนเหมือนกันคำถามเรื่องของปัญหาศาสนาให้ถามผู้รู้ในประเทศคุณ ผมไม่เคยเจออุลามะคนไหนบอกว่าเอ้ย พวกแกนะนะเวลากลับไปเมืองไทยเนี่ยนะอย่าอุตริตอบคำถามศาสนาเอง พวกแกต้องกลับมาหาอุลามะที่ประเทศฉันเนี่ย ใช่เหรอ แต่สมัยผมเรียนเนี่ยอาจารย์บอกไว้เลยว่าพวกเติ้นทั้งหลายเนี่ยอันนี้แปลนะแกพูดอาหรับ พวกเธอพวกลือทั้งหลายเนี่ยนะ จบไปแล้วเรียนเมืองจีนหรือว่าซาอุดีเนี่ย อาจารย์ผมจำได้เลยครับแกสอนไว้อะพวกเธอทั้งหลายเนี่ยวันข้างหน้าจบไปเป็นผู้รู้แกบอกเลยเป็นผู้รู้ แต่ผู้รู้มันมีหลายระดับ จบไปไปเป็นผู้รู้ไปที่บ้านเนี่ยหน้าที่ของเธอคือต้องสอนชาวบ้าน อย่าสอนให้เขาไปยึดติดกับเรื่องที่มันไม่ถูกต้องต้องยืนหยัดในหลักการศาสนาตามที่เจ้าเรียนมา ไม่มีอาจารย์คนไหนบอกว่าพวกเธอกลับไปแล้วอย่าลืมนะกลับมาหาฉันฟัตวาฉัน กลับไปหาเชคบินบาสกลับไปหาเชคไม่มีครับ รายงานที่ผมทำสมัยเรียนน่ะมาดีนา ปีกี่ปีเถอะปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ ปีไหนก็แล้วแต่ที่ทำเป็นประจำเนี่ยนะ ไม่มีหรอกครับบอกว่าเออเรื่องนี้อุลามะนั้นบอกอย่างนั้นเรื่องนี้อุลามะบอกในนี้เรื่องนี้ ส่งแบบนี้ตกครับเขาบอกเออแกไม่ต้องมาเรียนหรอกถ้าแกจะเอาฟัตวามาแปลแบบนี้ เอามาอ้างอิงเงี้ยที่เขาต้องการคือแกน่ะต้องเขียนกุรอานและหะดีษในเรื่องนี้มาแล้วมาถกกัน ให้เข้าใจหลักการให้เข้าใจรู้ด้วยว่าอิหม่ามคนนี้เขายกทัศนะนี้เพราะอะไรหลักฐานอะไร อิหม่ามกลุ่มนี้ยกทัศนะนี้เพราะอะไรในเรื่องนี้หลักฐานว่าอย่างไรและเจ้าจะต้องถกหลักฐานนั้นให้เป็น ด้วยนี้คำถามอ่ะข้อสอบเวลาฟิกเขาแจกหะดีษเขาแจกเนี่ยเขาถามว่าในเรื่องนี้ มีคีลาฟอุลามะว่าอย่างไร จงยกหลักฐานหลักฐานทุกทัศนะ เสร็จแล้ว จงบอกที่มีน้ำหนักสำหรับเจ้าสำหรับท่าน พร้อมตอบคำถามของอุลามะทั้งหมดข้างบนให้ละเอียด นี่คำถามมาเป็นอย่างนี้เขาสอนกันอย่างนี้ แต่คนที่ไม่เคยไปเรียนเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ผมก็ไม่รู้แต่คนที่ไปเรียนเขาเรียนแบบนี้ทุกคนแหละครับ เรื่องนี้ว่ายังไงเอาหลักฐานมาเอ้าชาฟีเขาบอกแบบนี้หลักฐานเขาแบบนี้คุณตอบเขาให้ได้ที่คุณจะไม่เอาทัศนะนี้แล้วอาจารย์เขาเป็นคำตอบแบบเปิดครับ คุณตอบอะไรก็ได้ให้มีหลักฐานและสามารถถกอย่างมีเหตุและผลตามหลักวิชาอุซูลุลฟิกคุณได้เต็ม ไม่มีหรอกเขาเขียนตอนท้ายว่า เองข้ามหัวอุลามะศูนย์ เขาสอนให้เราวิเคราะห์วิจัยได้แล้วกลับมา จึงสามารถที่จะเข้าใจว่าเออฟัตวามาปุ๊บเราก็ต้องมาอ่านนะมาทำความเข้าใจว่าเออฟัตวานี่ว่ายังไงเขาว่ายังไงหลักฐานว่าอย่างไร ไม่สนใจด้วยซ้ำไปว่าใครพูดแต่สนใจว่าหลักฐานว่าอย่างไรแล้วมันถูกหรือผิด อย่างเรื่องการละหมาดเนี่ยละหมาดห่าง หลักฐานเดิมๆเนี่ยจำเป็นต้องชิดกันอันนี้ยอมรับไหม ยอมรับ แต่ที่เขาบอกว่าละหมาดห่างเพราะอะไร เอาหลักฐานเพราะอะไรดอรูเราะจำเป็นถูกไหม หลักฐานมีอันเดียวคือจำเป็นตามหลักวิชาอุซูลุลฟิกคำว่าจำเป็นเนี่ยคุณต้องแจกแจงว่าจำเป็นเพราะอะไรหนึ่งสองสามสี่ อ้าวแจกแจงมาจำเป็นเพราะอะไร หนึ่งเพราะ ป้องกันโควิด ถูกไหม สอง สาม สี่ต้องมาเอาข้อแรกก่อนป้องกันโควิด ถ้าหากว่าอุลามะอีกทัศนะหนึ่งสามารถจะหา หลักฐานยืนยันได้ว่าการละหมาดห่างนั้นมันไม่สามารถป้องกันโควิดได้แสดงว่าคำว่าดอรูเราะห์จำเป็นตรงนี้จบ พี่น้องเข้าใจไหมนี่คือหลักอุซูลฟิก คือคุณบอกว่าจำเป็นโอเคกลัวติดโรคโอเคยืนห่างโอเคแล้วถ้ายืนห่างมันป้องกันโรคได้โอเคก็จบก็ถือว่าห่างได้ไหมห่างได้ แต่ถ้าวันไหนมีคนมาบอกว่า หนึ่งจุดห้า เมตรติดอยู่แสดงว่าฟัตวาตรงนี้ใช้ได้ไหม ไม่ได้ทันทีอันนี้ตามหลักอุซูลฟิกทั่วไปผมไม่ได้บอกว่าฟัตวาถูกหรือผิดนะ เดี๋ยวมีบอกว่าอาจารย์คอลิดนี่ข้ามหัวรู้มากจะเชื่อซาอุดีหรือว่าเชื่อเมืองไทยเดี๋ยวโดนอีกใช่ไหมอันนี้ผมพูดตามหลักอุซูลฟิกทั่วๆไปเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่ ผู้รู้เมืองไทย บอกผู้รู้เมืองไทยก็ไม่ได้เดี๋ยวบอกเมืองไทยไม่มีผู้รู้จะเรียกว่าอะไรดี นักเรียนเมืองไทย หรือว่าอาจารย์เมืองไทยหรือนักเรียนหรือว่าอะไรจะเรียกอะไรดีเขาไม่เรียกผู้รู้อ่ะ <coughs> ไม่รู้อ่ะผมถือว่าเป็นผู้รู้อ่ะผู้รู้เมืองไทยจึงมีสองทัศนะ ทัศนะแรกบอกว่าเอาหลักฐานมา เพราะนบีสั่งแบบนี้โรคระบาดนบีสั่งแบบนี้ให้ทำแบบนี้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 อันนี้หลักฐานเขาแน่น อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่า ความจำเป็น อันนี้ก็แล้วแต่เรามองว่าอะไรมันถูกมันผิดแล้วแต่การชั่งน้ำหนักของแต่ละคนใครจะยึดทัศนะไหนผมไม่ว่า เพราะถือว่ามันผ่านการกลั่นกรองอย่างถูกต้องโอเค แต่ถ้าเอาฟัตวามาเฉยๆไม่ผ่านการกลั่นกรองอ้างว่าอุลามะบอกอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าตักลีดุลอามาการลอกเลียนแบบแบบตาบอดซึ่งศาสนาห้าม ไม่ได้ครับ ไม่อนุญาตให้ฟัตวามาพบแล้วคุณต้องทำตาม แต่ฟัตวามาแล้วหลักฐานว่ายังไงมันถูกต้องจำเป็นต้องทำตาม ทำตามไม่ใช่เพราะ อุลามะบอกแต่ทำตามเพราะนบีสั่ง พอเข้าใจไหม อันนี้เป็นข้ออธิบายตรงนี้เพราะฉะนั้นเมืองไทยพี่น้องจะยึดทัศนะไหนก็แล้วแต่ผมไม่ซีเรียส จะห่างกันจะชิดกันแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองแล้วทัศนะการยืนชิดกันเนี่ยมันเป็นวาญิบ ยังไงยังไงก็ต้องชิดกันก่อนละ ส่วนการยืนห่างเนี่ยผมไม่มองว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องยืนห่างเพราะอะไรเพราะถ้าหากว่า พี่น้องยังกลัวโควิดก็ละหมาดที่บ้าน ไม่ต้องมา ถูกป่ะแต่ถ้าพี่น้องมาสู่เหล่าแสดงว่าพี่น้องมั่นใจยังมั่นใจแล้วก็ต้องละหมาดชิดกันไม่มั่นใจละหมาดบ้านถ้ามั่นใจก็ละหมาดชิด ง่ายไหม ง่ายพี่น้องศาสนาเราง่ายๆแต่ถ้าใครจะยึดแบบเออยังไงก็ต้องก็แล้วแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะเพราะว่ามันก็มีมุมมองของมันแต่ถ้าพี่น้องถามผมผมถามว่าผมก็ตอบว่าผมก็ยึดตาม ทัศนะนี้นะครับอ่ะใครมีคำถามไหมครับพี่น้อง ผมว่าน่าจะพอสมควรแล้วจริงๆมันมีอีกหลายประเด็นเลยนั่นแหละ ฮะ ราชา น้ำหน่อยน้ำ อ่ะมันมี ผมยังบอก การปฏิบัติไม่ครบเลยโอ้อาจารย์คอลิดไปถึงไหนแล้วเนี่ย หนึ่งอากีดะห์ในเรื่องโรคต้องถูกจำได้ใช่ไหม ว่ามาจากอัลลอฮ์สองการปฏิบัติหนึ่งก็คืออยู่ที่บ้านอดทนหวังผลตอบแทนรู้ว่ามาจากอัลลอฮ์ ได้ผลบุญเท่ากับชะฮีด อ่ะสามนบีบอกว่าลายูริดูมุมริดุนอาลามุซิฮ คนที่ป่วยอย่าไปเอาไปรวมกับ กับคนที่ปกติจริงๆหะดีษก็คือใช้กับอะไรนะครับสัตว์ป่วยกับสัตว์ปกติใช่ไหมแต่ตรงนี้คือรวมหมดเวลามีโรคระบาดเนี่ยคนป่วยกับคนไม่ป่วยให้ แยกกัน ไม่ใช่ถึงเวลาจับมารวมกันในสุเหร่าให้หมดอย่างเงี้ยได้ป่ะ มันไม่ได้อันนี้ข้อหลักการที่จะทำอันที่สามหนีให้ไกลจากโรคที่นบีบอกฟิรมินัลมัจซูมฟิรอรกะมินัลอาซัดจงหนีจากโรคอะไรโรคเรื้อน โรคเรื้อนก็เป็นโรคระบาดชนิดหนึ่งเหมือนกับท่านหนีกับอะไรหนีจากอะไร สิงโต เคยเจอสิงโตไหม เออนั่นแหละเจอสิงโตแล้ววิ่งหนียังไงก็คือเจอโรคระบาดให้หนีแบบนั้นนะครับหรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าเหมือนหนีภรรยาที่บ้านก็ได้นะฮะบางทีทำความผิดอะไรไว้นะฮะอันนี้ก็คือเราต้องหนีให้ห่างไกลไม่ใช่มารวมกันและงดการไปรวมการละหมาดญะมาอะห์ในช่วงมีโรคระบาดเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรครับอิซามาริฎออัลอาบดุอัลซาฟัรเมื่อไหร่ก็ตามที่บ่าวนั้นป่วยหรือเดินทาง บ่าวป่วยหรือเดินทาง กูติบะละฮูเขาจะถูกบันทึกให้ได้ผลบุญเหมือนกับที่เขาทำมุกีมันซอฮีฮันตอนที่เขานั้นอยู่ปกติสุขภาพดี แสดงว่าช่วงที่มีการป่วยช่วงที่ไม่สบายช่วงที่มีอุซร มีอุปสรรคแล้วอะไรที่เราทำเป็นประจำเป็นไง แล้วไม่ได้ทำอัลเลาะห์เขียนผลบุญให้เราตลอด ปกติมาละหมาดญะมาอะห์ประจำ แล้วโรคระบาดไม่ได้มาญะมาอะห์ได้บุญไหม ได้บุญตลอด ปกติมาละหมาดวันศุกร์ประจำพี่น้องมาละหมาดวันศุกร์ประจำป่ะ มา ไม่เคยขาด แล้วถึงเวลามีโรคระบาดพี่น้องไม่สามารถจะละหมาดวันศุกร์ที่มัสยิดได้ ถามว่าตรงนี้เนี่ยพี่น้องถูกบันทึกว่าได้บุญมาละหมาดวันศุกร์ไหม ได้แล้ว เพราะฉะนั้นจากหะดีษตรงนี้เนี่ยผมว่ามากพอในการที่เราจะอยู่บ้านและอดทน ดีกว่าเรามามัสยิดแล้วยืนห่างกัน ผมไม่เห็นมุมที่เราจะมาเพราะว่าผลบุญก็ได้ครบเหมือนเดิมผลบุญใช่ไหมได้เพิ่มมากมายมหาศาลแล้วเราจะมาเสี่ยงทำ ทำอะไรคือการยืนห่างเนี่ยในการละหมาดเนี่ยถ้าในสถานการณ์ทั่วไปเนี่ยเป็นบิดาหรือเปล่าถาม สถานการณ์ทั่วไปอ่ะไม่มีโรคระบาดเนี่ยการยืนห่างเป็นบิดาป่ะ เป็นป่ะเป็นบิดา คราวนี้หมายว่าเรากำลังทำบิดาในสถานการณ์ที่จำเป็นซึ่งพอจำเป็นมันก็อาจจะไม่ใช่บิดาเพราะผ่อนปลน แต่ถามว่าจำเป็นจริงหรือเปล่า ถ้าเรามีทางเลือกอยู่ที่บ้านเราก็ละหมาดที่บ้าน เว้นแต่ว่าถูกบังคับเออยังไงก็ต้องมาไม่มาโดนอย่างเงี้ยโอเคก็ว่าสองสามสี่ไป อ่ะมีคำถามไหมครับวันนี้น่าจะโอเคแล้วล่ะดึกแล้ว
ละหมาดเราเอาขาไปชิดกับเขาแล้วเขาหดขาหนีเราทำยังไงครับ
เวลาละหมาดเอาขาไปชิดกับเขาแล้วเขาหดขาหนีเขาเรียกว่าสลับขาหลอกนะฮะ ทำยังไง ผมเคยเจอผมก็ชิดไปจนเข้าไปไม่ได้ ชิดไปงั้นแหละ แต่มันปัญหานิดนึงตรงที่ว่าพอเราไปชิดคนฝั่งนี้ฝั่งนี้มันก็ว่าง เออ มันก็ลำบากผมก็เอาด้านขวาไว้ก่อนจะชิดมันชิดจนหลบไม่ได้จนแบบว่า เออเอาไปหลบไปนะครับ คือเรื่องศาสนาเราทำเท่าที่เราทำได้อะไรทำไม่ได้เราก็ แล้วก็ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับ อันนี้ผมชอบที่อาจารย์ถ้าอาจารย์ฟริดสรุปมา เอาซะหน่อย ไม่รู้ท่านโพสต์เมื่อไหร่ นะครับเพราะช่วงนี้ท่านโพสต์ทุกวันเลยมั้งรู้สึก คือพี่น้องดูความความอัจฉริยะของอาจารย์ฟริดนะ ที่ผมบรรยายไปเมื่อกี้นะแกสรุปมาเจ็ดข้อเหมือนเลย แต่แกไม่บอกว่าแกสรุปจากอะไรแต่เหมือนพี่น้องมาดูนะข้อหนึ่งเนี่ยแกบอกว่า หนึ่งเกี่ยวกับโรคระบาดนะไม่มีโรคระบาดใดที่มีอำนาจด้วยตัวของมันเองแต่มันแพร่กระจายด้วยกับการด้วยกับพาหะนำโรคโดยเฉพาะคนที่เป็นพาหะอย่างดีเยี่ยมและทำให้เกิดการแพร่กระจายไปทั่วสารทิศ ข้อแรกนี่ตรงกับอะไรครับไม่มีการระบาดโรคระบาดใดที่มีอำนาจในตัวมันเองเรื่องอะกีดะห์ที่ผมสอนข้อแรกเลย แกทำไมเอาข้อนี้เป็นข้อหนึ่ง นี่ความอัจฉริยะของแกแกเอาอะกีดะห์มาก่อนคุณต้องเชื่ออะกีดะห์ให้ถูกแกก็เลยเขียนแบบชาวบ้านง่ายๆไม่ต้องอธิบายอะไรผมอ่านผมเข้าใจอ๋อแกเอาอะกีดะห์มาก่อนเห็นไหมต้องเชื่อว่า โรคระบาดมาจากอัลลอฮฺตะอาลาเราต้องยอมรับข้อนี้ข้อสอง แกบอกว่าอะไร คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า การปิดเมืองเพื่อควบคุมการแพร่กระจายของโรคงดการเดินทางไปมาระหว่างกันหรือที่คนรุ่นใหม่เรียกว่าวิธีการล็อกดาวน์ซึ่งเป็นวิธีการจัดการที่ได้ผลชัดเจนเห็นไหมแกเอาหะดีษนบีที่ผมพูดเมื่อกี้ อยู่ที่บ้านอย่างอดทนเห็นไหม แกบอกว่าคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าอยู่ที่บ้านสามอย่าเอาผู้ป่วยปะปนกับคนมีสุขภาพดีเห็นไหม อันนี้ผมเร็วๆเลยนะสี่ใช้ให้หนีโรคระบาดเหมือนดั่งสิงโตแกเอามาหมดเลย ห้าไม่สัมผัสผู้ป่วยโดยตรงเหมือนที่นบี ยอมรับการสัตยาบันด้วยกับวาจาแต่ไม่สัมผัสด้วยมือนี่ผมยังไม่ได้บอกเห็นไหมแกมี เห็นไหม คนเป็นโรคระบาดมา นบีบอกว่าฉันรับแล้วกันใบอัตสัตยาบันของท่านอยู่ข้างนอกนั่นแหละไม่ต้องมา เห็นไหม ห้าหกแล้วดิ งดกิจกรรมรวมกลุ่มเช่นงดการละหมาดญะมาอะห์ที่สุเหร่าโดยให้ละหมาดที่บ้านหรือพักแทนซึ่งเป็นข้อผ่อนปลนศาสนาโดยไม่ทำให้ภาคผลบุญการละหมาดญะมาอะห์ต้องบกพร่องแต่อย่างใดเห็นไหมที่ผมพูดเมื่อกี้ เวลาป่วย อยู่บ้านอัลเลาะห์บันทึกให้ได้ผลบุญเท่ากับที่เราเคยทำเห็นไหม เจ็ด ให้กักตัวอยู่ที่บ้านหรือที่พักโดยไม่ออกนอกบ้านนอกจากที่จำเป็นหากทำเช่นนี้เขาจะได้รับภาคผลเทียบเท่าคนตายชะฮีดแม้จะไม่ได้เสียชีวิตจากโรคระบาดก็ตาม แกสรุปมาเจ็ดข้อผมบรรยายไปสองชั่วโมง <laughs> แกเก่งอะก็ต้องยอมรับนะอ่ะว่ากันไปอ่ะพอแล้วมีคำถามอ่ะ ไม่มีนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ถ้ามีอะไรที่พูดอาจจะแรงไปบ้างเนาะหรือว่าอะไรที่ทำให้ไม่สบายใจก็ ก็พี่น้องก็มาอัฟกันนะนะเพราะว่าเรื่องศาสนาเราก็ต้องพูดกันไปตามเนื้อผ้า พูดกันตามความจริง มุสลิมทุกคนอ่ะเรารักกันใช่ไหมมุสลิมเป็นพี่น้องกันการรักคือการเตือน ถ้าพี่น้องทำผิดเราก็ต้องบอกเหมือนพี่น้องตับลีกอะผมไม่ได้เกลียดนะครับผมเกลียดที่ไหนล่ะเขาเป็นมุสลิมเหมือนกันหน้าที่เราคือเราต้องบอกในสิ่งที่พลาด ไม่ใช่เอ้ยไปว่าเขาไปซ้ำเติมเราไม่บอกเดี๋ยวผิดต่อไปวันเกียร์มาผมโดนสอบสวนจะทำยังไง เราก็ต้องบอกว่าเออต่อไปอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้อิสลามถึงจะอยู่ได้พี่น้องไม่ใช่เหมือนที่นบีบอกท้ายที่สุดแล้วห่วงอิสลามเนี่ย เป็นโซ่นะมันจะหลุดไปทีละอัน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 จนอิสลามหมดไหมหมดเพราะนั้นหน้าที่เราน่ะของโต๊ะครูเมืองไทยผู้รู้ครูอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยต้องอะไร ต้องพยายามอย่าให้โซ่มันหลุด โซ่อิสลามอ่ะ เอาให้มันแน่นพี่น้อง โดนด่าเรื่องปกติโดนว่าเรื่องปกติอย่าให้อิสลามมันมาหมดที่เราเป็นข้อสุดท้ายเหมือนอาจารย์อาบิดีนบอกอะ รุ่นนี้บังอิซซัตตายไปอิสลามจบ อย่างเงี้ยอิหม่ามมุตฟาตายไปสุเหร่านี้ก็ยกเลยเปลี่ยนเป็นโบสถ์คริสต์ไปอย่างเงี้ย ใช่ไหมเพราะมันไม่มีคนมาสานต่อ หรือเปลี่ยนสุเหร่าเป็นคอกแพะไปเลยอย่างเงี้ย ใช่ไหมเพราะไม่มีคนมาละหมาดแล้วต่อไป อย่าให้เราเป็นกลุ่มสุดท้ายเพราะฉะนั้น ฝากพี่น้องก่อนจากวันนี้นะครับเรามาช่วยกันยึดอิสลาม ตามแบบฉบับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ไหมช่วยกันหน่อย มีบรรยายก็มาฟังกันจะหลับกันไปจะอะไรก็ฟังเนาะ ไม่ใช่พอมีบรรยายแล้วก็หายกันไปหมดท้ายที่สุดอาจารย์ก็ไม่สอนละนักเรียนก็ไม่ฟังละอิสลามพังไหมพังแล้วใครที่จะถูกสอบสวนล่ะพวกเราเปล่า